สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะอ้อมก็มาพร้อมกับสาระก็คือการเตรียมเอกสารในการไปแต่งงานที่เดนมาร์กเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะคะ สำหรับสาวๆนะคะที่อยู่เมืองไทย แล้วก็อยากที่จะแต่งงานคือวางแผนแล้วล่ะผู้ชายขอแต่งงาน surprise finally ในที่สุดผู้ชายก็ขอแต่งงานสักทีนะคะ แต่การแต่งงานที่เดนมาร์กเนี่ยจะไม่ง่ายเหมือนการจูงมือกันไปที่ว่าการอำเภอแล้วก็จดทะเบียนสมรสเลยเหมือนที่เมืองไทยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ อันเนี้ยเราต้องเตรียมตัวมาให้ดีนะคะ เราควรที่จะเตรียมตัวมาแบบว่าให้เอกสารเรามีแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยก็จะดีนะคะ ก็อาจจะแบบว่าคนนั้นใช้อันนี้คนนี้ไม่ได้ใช้อันนั้นอันนั้น blah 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 มันเป็นเคส by case นะคะ ก็เรื่องของใครของมันเราต้องแยกออกนะคะ เรื่องของเขาแต่อันเนี้ยมันคือเรื่องของเรา เราต้องรักษาผลประโยชน์ของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยง กรณีที่เราอาจจะได้รับพิจารณาช้าขึ้นไปอีก เพราะว่าเอกสารเราไม่พร้อมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะ เคสเราเป็นงานของเราที่เราต้องรับผิดชอบนะคะ เราอาจจะฟังคนอื่นได้ แต่ว่าฟังมาเพื่อที่จะอ๋อเขาเป็นอย่างนี้นะอ๋อของนั้นเป็นนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเคสเราจะเป็นเหมือนเขานะคะ กรณีของเราอาจจะไม่เหมือนเขาก็ได้นะคะอ่ะมาพูดเยอะ <laughs> พูดเยอะ โอเค เตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ ตอนที่อยู่เมืองไทยก่อนที่จะเดินทางมานะคะ ระยะเวลาในการเตรียมเอกสารเนี่ย ต้องมีอย่างน้อย 2-3 อาทิตย์เลยแหละเอามาเป็นเดือนเลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพนะคะ ต้องเตรียมเอกสารเป็นเดือนนะ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมมาสำหรับฝ่ายหญิงนะคะ ก็จะมีใบรับรองโสด ใบเกิด ใบเปลี่ยนชื่อ ใบเปลี่ยนนามสกุล ใบหย่านะคะ แล้วก็วุฒิการศึกษา คนไหนที่เปลี่ยนทั้งชื่อเปลี่ยนทั้งนามสกุลอะไรก็เอาใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมาด้วยนะคะ ก็เตรียมมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเกิน 10 ปีมาแล้วก็ไม่ต้องเตรียมมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการหย่าแล้วก็เปลี่ยนชื่อสกุลระหว่างนั้นนะคะ มันก็ต้องเตรียมมาอยู่แล้วแหละ เข้าใจไหมถ้าเรามีการยื่นใบหย่าอ่ะแน่นอนแหละว่าใบเปลี่ยนนามสกุลมันก็ต้องมาด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนไปใช้นามสกุลคุณสามีเก่านะคะ ก็ต้องมีใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลกับนามสกุลเดิมมาด้วยนะคะ พอถึงเวลาในการยื่นเรื่องขอแต่งงานนะคะ ทางฝ่ายชายของเราที่อยู่เดนมาร์กเนี่ยเขาก็จะมีเอกสารในส่วนของเขา ตรงนี้เราสามารถให้ว่าที่สามีเรานะคะ เช็คของเขาได้เองเลยนะคะ ในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีกฎระเบียบสำหรับคนของเขานะคะ แต่ถ้าเกิดฝ่ายชายไปแต่งงานที่เมืองไทย ฝ่ายชายก็จะต้องมีใบรับรองโสดจากทางเดนมาร์กเพื่อที่จะยื่นแต่งงานที่โน่นก็จะสลับกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อฝ่ายหญิงมาเดนมาร์ก ฝ่ายหญิงก็ต้องเป็นคนเตรียมใบรับรองโสดแล้วก็เอกสารเพื่อมาขอแต่งงานที่นี่นะคะ เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าสถานะของคุณเนี่ยพร้อมที่จะแต่งงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็พอถึงวันที่เราส่งเอกสารเพื่อที่จะไปขอแต่งงานเนี่ย ฝ่ายชายก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Family Houses ออกเสียงว่า Family Houses ไหมคะ ก็จะมีเอกสารที่อ้อมพูดมาของเราใบรับรองโสด ใบเกิด ใบหย่า ใบเปลี่ยนชื่อ สกุล แล้วก็วุฒิการศึกษา อ้อมส่งไปด้วยนะคะวุฒิการศึกษา แล้วก็ พาสปอร์ตทั้งเล่มเก่าเล่มใหม่นะคะ อ้อมสแกนส่งไปทั้ง2เล่มเลยนะคะ อ้อมสแกนเล่มเก่าส่งไปด้วย เพราะว่าพาสปอร์ตที่อ้อมมาครั้งล่าสุดตอนที่แต่งงานเนี่ยเป็นเล่มใหม่ และอ้อมเพิ่งมีแค่ตาประทับเข้าเดนมาร์กแค่ครั้งเดียวปึ้งนะคะ ก็เลยต้องสแกนเล่มเก่าทุกหน้าส่งไปด้วยนะคะ เพื่อให้เขาเห็นว่าเขาเดินทางมาที่นี่เขาเคยมาที่นี่แล้ว เพราะว่าถ้าส่งไปแค่เล่มใหม่เล่มเดียว เจ้าหน้าที่เขาไม่รู้จักเราใช่ไหมคะ เขาก็จะเห็นแค่สแตมป์อันเดียว อ้าว เพิ่งมาแต่งงานได้ยังไงอ่ะ แล้วไหนบอกว่าเคยเดินทางมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไหนอ่ะ ไม่มีหลักฐานให้เราพิสูจน์ อ้อมก็เลยต้องสแกนส่งไปด้วยนะคะ ทั้งเล่มเก่าเล่มใหม่เพื่อให้เขาเห็นตราประทับว่าอ้อมเคยเดินทางมาเดนมาร์กมาแล้วนะคะ พาสปอร์ตเนี่ยทั้งของเราแล้วก็ฝ่ายชายทุกหน้าค่ะ ตั้งแต่ปกหน้ายันปกหลังก็คือพาสปอร์ตไทยน่าจะมี 60 แผ่นหรือเปล่าต่อเล่มอ่ะ ก็ต้องสแกนไปทั้งหมดนะคะ ก็ส่งไปให้เขาทั้งหมด แล้วก็ระยะเวลาในการพิจารณาให้แต่งงานเนี่ยมันจะอยู่ที่กี่วันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ <laughs> อยู่ที่ออฟฟิศนั้นๆนะคะ ว่าเขายุ่งแค่ไหนนะคะ คือของอ้อมเองของเคสอ้อมเองก็จะอยู่ที่แค่ 5 วันทำการนะคะ ส่งวันจันทร์ก่อน 10 โมงเช้า วันจันทร์ถัดไปก็ได้รับคำตอบให้แต่งงานได้เลย แล้วก็อ้อมจะบอกว่าการที่จะส่งเอกสารใดๆในการเขาเรียกอะไรอ่ะ การที่จะส่งเอกสารใดๆเป็นการเป็นงานเป็นราชการ ควรที่จะส่งก่อน 11 โมงเช้านะคะทุกคน มันจะเป็นผลดีกับเรานะคะ ไม่ใช่เสร็จตอนไหนก็ไปส่งตอนนั้นอะไรอย่างนี้ ไม่ เราควรที่จะส่งช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าให้เจ้าหน้าที่เขาได้เห็นว่าเฮ้ยเรา active ตื่นเช้าที่มาส่งเอกสารไว้เฮ้ยอะไรอย่างนี้มา อันนี้ความคิดของอ้อมเองนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะคะ อ้อมเหมือนแบบแนะนำเฉยๆนะคะทุกคน ทำไมต้องมีการยื่นขอแต่งงานนะคะ การยื่นขออนุญาตเพื่อแต่งงานเนี่ยเขาก็จะเช็คสถานะของทั้งคู่นะคะ ว่าสามารถแต่งงานกันได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยโสดจริงหรือเปล่า ฝ่ายชายโสดจริงหรือเปล่า อันเนี้ยต้องให้ฝ่ายหญิงเช็คกับผู้ชายตั้งแต่แรกเลยนะคะ ในเรื่องการขอแต่งงานว่าเขาหย่าขาดเด็ดขาด ประเภทแบบว่าหย่าแล้วเลิกแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงปีเนี่ย คือแบบว่าเฮ้ยกับภรรยาเก่าคุณยังไม่เคลียร์เลย แล้วคุณจะแต่งงานกับคนใหม่เนี่ย เขาอาจจะพิจารณาให้แบบว่า รอไปก่อนอะไรอย่างนี้มาค่ะ แต่เท่าที่อ้อมอ่านมานะคะ เขาก็จะแบบว่าถ้าการหย่าร้างครั้งก่อนมีการฟ้องส่งฟ้องศาลยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในกรณีลูกเต้าเรา ใครจะดูแลอะไรเงี้ยคือตรงนี้ก็อาจจะมีผลนะคะสำหรับฝ่ายชายเขาอาจจะแบบว่าเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนดองไว้ก่อนดองไว้ก่อนอันนี้คิดเอาเองอีกแล้ว ปกติก็ไม่เกิน2อาทิตย์ก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่าแต่งได้หรือไม่ได้นอกจากว่าจะเป็นเคสของคนที่เขาเช็คประวัติเช็คเอกสารแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติคุณแต่งงานกันเร็วเกินไปหรือเปล่าคุณรู้จักกันไม่ถึงปีคุณแต่งงานแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นกรณีกรณีไปนะคะเพราะว่าเขาก็จะมีกฎของเขาอยู่ การเตรียมเอกสารนะคะอันดับแรกก็คือใบรับรองโสดใบรับรองโสดเราสามารถไปขอที่ว่าการอำเภอตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนของเรานะคะอยู่ที่ไหนคะตรงที่อำเภอก็จะถามเรานะคะว่ามาขอใบรับรองโสดไปทำอะไรก็บอกว่าขอไปแต่งงานกับคนต่างชาติเดนมาร์กบอกเขานะคะแล้วก็การขอใบรับรองโสดเนี่ยต้องใช้พยาน2คนเซ็นให้เรานะคะก็ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราไม่สามารถไปขอเองได้เราก็ต้องมีใบมอบอำนาจนะคะให้คนอื่นไปทำให้เราก็น่าจะใช้พยานอีก2คนเหมือนเดิมแล้วก็เป็นตัวแทนเราคนที่ถือใบมอบอำนาจไปขออีกทีใบเกิดนะคะใบเกิดเนี่ยของอ้อมเนี่ยเกิดมานานแล้วแล้วก็ใบเกิดเนี่ยค่ะคือแบบจับไม่ได้ค่ะเดี๋ยว ลุยติดมือนะคะใบเกิดของดิฉันค่อนข้างที่จะแบบว่าโอ้ยนี่ใบเกิดหรืออะไรก็ค่อนข้างที่จะเก่ามากแล้วก็อ้อมก็เอามาแกะคำแล้วก็มันจะมีฟอร์มของใบเกิดของอ้อมเป็นทร1ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆเป็นทร1เหมือนกันก็จะใช้แบบฟอร์มเดียวกับอ้อมได้นะคะอยากได้ไหมถ้าอยากได้จะแปะไว้ให้ในลิงก์ใต้นี้นะคะแต่ว่ามันก็ยากอยู่นะใบเกิดถ้าจะมานั่งกรอกเองใช่ไหม birth certificate เนี่ยถ้าเพื่อนๆจะมานั่งกรอกเองอ้อมคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเล็กน้อยนะคะก็ อันนี้ดีกว่าสำหรับคนที่สะดวกนะคะเอกสารอันไหนที่ค่อนข้างที่จะยากนะคะเราก็ให้มืออาชีพเขาแปลให้นะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะที่ไปขอเอกสารที่อำเภอนะคะเราสามารถที่จะบอกเขาได้นะคะว่า ออกเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยได้ไหมเพราะว่าเราจะเอาไปใช้ที่ต่างประเทศนะคะเขาก็จะออกให้นะคะจะมีรายชื่ออยู่นะคะว่ามีเอกสารตัวไหนบ้างที่สามารถขอเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะส่วนตัวไหนที่ไม่สามารถที่จะขอเป็นภาษาอังกฤษได้เราก็เอามาแปลเองนะคะ เอกสารทั้งหมดนี้นะคะหลังจากที่เราแปลเรียบร้อยนะคะเราก็เอาไปสแตมป์ที่นิติกรกงสุลนะคะพอเสร็จเรียบร้อยตรงนั้นนะคะเราก็เอาไปสแตมป์ที่สถานทูตเดนมาร์กที่กรุงเทพนะคะการที่เจ้าหน้าที่ที่สถานทูตเดนมาร์กเขาประทับตาให้เราเนี่ยอ้อมถามเขามาแล้วนะคะโดยตรงนะอ้อมถามเขาแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าอ้อมไม่ได้สแตมป์นิติกรกงสุลไทยมา คุณจะสแตมป์เอกสารให้อ้อมไหม เขาบอกว่าเขาไม่นะคะเขาไม่สแตมป์ให้เพราะว่าเขาสแตมป์ให้เพื่อรับรองตรา ให้กงสุลไทยนะคะเขารับรองให้ซึ่งกันและกันนะคะทุกคน ตอนนั้นที่อ้อมถามเพราะว่าอ้อมมีใบ transcript เป็นภาษาอังกฤษที่อ้อมจะเอามาต่อยอดที่เดนมาร์กนี่แหละแต่ตอนนั้นอ้อมไม่ได้เอาวุฒิการศึกษาอ้อมไปสแตมป์ที่นิติกรกงสุลไทยแล้วทีเนี้ยอ้อมก็ไปถามที่สถานทูตเดนมาร์กว่ามีใบ transcript อยู่ถ้าอ้อมเอามาให้ที่เนี้ยสแตมป์ให้ได้เลยได้ไหมไม่ต้องไปที่กงสุลก่อน ก็เขาก็บอกไม่ได้นะคะไม่ได้ต้องไปที่กงสุลก่อนแล้วก็ถึงจะเอามาสแตมป์ที่นี่ได้ด้วยความที่อ้อมก็เป็นคนขี้มึนอ่ะเนาะ หน้ามึนอ่ะหน้ามึนเนาะ ฝ่ายชายสามารถ submit เอกสารเพื่อยื่นเรื่องขอแต่งงานได้ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะบินมาที่เดนมาร์กแต่ต่อเมื่อคุณมีเอกสารพร้อมแล้วเท่านั้นนะคะถึงจะ submit ได้นะอ้อมคิดว่านะคะเพราะว่าเขาจะต้องตรวจสอบของทั้งสองฝ่ายด้วยกันแล้วก็ในใบสมัครเนี่ยเขาจะถามนะคะว่าคุณเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะไรยังไงอ้อมก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาทำกันยังไงนะคะแต่ว่าเคสของอ้อมนะคะก็นั่งกรอกเอกสารด้วยกันกรอกแบบฟอร์มด้วยกันอันไหนเธอมีอันไหนฉันไม่มีก็คือด้วยกันนะคะณตรงนั้นสามีก็ชมนะคะว่าเธอเตรียมเอกสารมาได้เป๊ะเรื่องของเรามันก็เลยไปได้ง่ายไปได้เร็วไปคนเดียวไปได้ไกลถ้าจะไปให้ไวต้องไปด้วยกันค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราได้รับคำตอบให้แต่งงานแล้วนะคะเราก็โทรไปหาอำเภอที่เราอยู่นะคะหรือว่า kommune ที่เราอยู่นะคะว่าเราจะแต่งงานนะแล้วเราก็อยากจะจองวันแต่งงานนะคะต้องทำการจองวันแต่งงานนะคะเพราะว่าต้องจองตัวในอำเภอนะคะเขาก็จะเช็คแล้วก็สื่อสารกันนะคะฝ่ายชายก็จะต้องส่งไปให้อำเภอดูนะคะว่าเราจะมีการแต่งงานจริงบลาบลาบลา เขาจะมีไปแต่งงานที่โบสถ์แล้วก็ไปแต่งงานที่อำเภอเขาเรียก center อะไรนะอ้อมจำไม่ได้มันต้องแยกออกว่าคุณจะไปแต่งงานที่ไหนคือช่วงที่อ้อมแต่งเนี่ยอ้อมไม่สามารถแต่งที่โบสถ์ได้เพราะว่าโควิดนะก็แค่เข้าไปจดทะเบียนณเวลานั้นนะคะการที่เราเข้าไปจดทะเบียนเนี่ยก็ถือเป็นวันแต่งงานของเราวันหนึ่งนะเราควรที่จะแต่งตัวสวยๆในแบบของเรานะคะอ้อมก็ใส่ชุดขาวมีมงกุฎดอท อ้อมก็ใส่ชุดขาวแล้วก็มีมงกุฎดอกไม้ของอ้อมนะคะแล้วก็มีช่อดอกไม้แล้วก็ธรรมเนียมประเพณีในการแต่งงานของเดนมาร์กเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอ่ะคุณต้องใส่ของใหม่1ชิ้นของเก่า1ชิ้นแล้วก็ของที่ยืมมา1ชิ้นนะคะแล้วก็ต้องมีสีน้ำเงินอ้อมใส่ชุดแต่งงานสีขาวจริงๆอ้อมก็ซื้อชุดมาสีขาวมา3ชุดเลยแต่ว่ามีชุดที่ถูกใจอ้อมมากที่สุดนะคะก็คือชุดที่อ้อมซื้อมาจากร้านขายของมือสอง ซึ่งราคาแค่50โครเนอร์นะคะทุกคน ชุดนี้เลยค่ะทุกคนสวยไหมเอ่ย เป็นชุดเจ้าสาวที่ถูกที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ แค่ 250 บาท และอ้อมก็มีพระที่เป็นของเก่าที่แม่อ้อมให้มาติดตัวนะคะ อ้อมก็เอาใส่กับสร้อยข้อมือไป พกติดตัวไป แล้วก็เป็นทาเล็บสีน้ำเงินนะคะ ต้องมีความสีน้ำเงินอยู่ด้วยนะคะ ต้องมีที่ใดที่หนึ่งของเราที่เป็นสีน้ำเงิน จะเป็นโบเป็นชุดสีน้ำเงินก็ได้นะคะ เป็นชุดเป็นเสื้อเป็นกางเกงสีน้ำเงินกระโปรงสีน้ำเงินอะไรได้หมดนะคะ แล้วก็มีของใหม่อ้อมใส่เป็น บอกได้บอก ของใหม่ที่อ้อมใส่ก็คือ G-string ใหม่ โอเค แล้วก็ของที่ยืมก็พี่สาวคุณสาให้นะคะ ให้ยืมก็จะเป็นสร้อยแล้วก็เป็นสร้อยข้อมืออีกอันหนึ่งนั่นแหละค่ะ เข้าธรรมเนียมประเพณีของเขาเลย เพราะว่าคุณสาค่อนข้างที่จะเบบี้เธอต้องมีนี้เธอต้องมีนี้ด้วยนะ แล้วก็อ้อมก็จะมี ความน่ารักนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูทาดา ตัวนี้นะใส่แค่ครั้งเดียวในวันแต่งงานนะคะ จะใส่ไว้ที่ขา ต้นขาเรานะคะอันนี้อ้อมได้มาฟรีนะคะ เพราะว่าอ้อมไปที่ร้านชุดชั้นใน เพื่อที่จะหาชุดชั้นในอีกแล้ว เพื่อที่จะหาชุดชั้นในใหม่ นะคะ ก็อ้อมอุตส่าห์จะซื้อเสื้อชั้นในคือชุดชั้นในใหม่เพื่อจะใส่ในวันแต่งงานนะคะ คือแบบว่าสามีถอดมาแล้วก็แบบ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะวันแต่งงาน แต่กลายเป็นว่า หาไม่ได้ได้แต่ G-string แล้วก็เขาก็เลยให้อันนี้มาฟรีนะคะ น่ารัก คนนี้นี่น่าทำไมน่ารักจังเลยก็ไม่รู้ให้มาฟรี มาให้คล้องขาเจ้าสาว คือไม่ได้เอามาใส่หัวนะคะทุกคน เอาเป็นว่าวันที่เราไปจดทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอหรือว่าเป็นที่โบสถ์นะคะ เราควรจะเป็นคนที่สวยที่สุดในวันนั้นนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นวันเดียวนะคะ ที่จะเป็นประวัติศาสตร์ จะเป็นความทรงจำที่ดี จะเป็นอะไรที่แบบว่าฉันมีสามีเป็นของตัวเองตามกฎหมายแล้ว แล้วก็ตอนที่ไปจดทะเบียนเนี่ย เราจะต้องมีพยานอีก2คนนะคะ เพื่อไปเซ็นรับทราบนะคะ ของอ้อมก็ใช้คุณพ่อคุณแม่ของสามีนะคะพ่อปู่กับแม่ย่านะคะ ไปเซ็นให้นะคะ แล้วก็พอเราเซ็นเอกสารเสร็จเรียบร้อย ปฏิญาณตนเรียบร้อยจะเป็นภรรยาสามีที่ดีต่อกันบลาบลาเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีแชมเปญ ให้เราได้ drink ได้ดื่มกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่ดีนะคะ ด้วยการ ฉลอง ปิ้ง นะคะธรรมเนียมเขาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน พอเราออกมาข้างนอกนะคะ เดนมาร์กเนี่ยเขาก็จะมีธรรมเนียมหนึ่งก็คือการโปรยข้าวสารเสกนะคะทุกคน ใส่ทั้งคู่นะคะ โดยเฉพาะเจ้าสาวนี่จะโดนหนักมาก เพราะว่ามันเป็นการให้มีเบบีเร็วๆ ให้มีตัวเล็กเร็วๆ อะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนนั้นอ้อมไม่รู้นะคะว่ามันมีความหมายอย่างนั้น และอ้อมไม่รู้ว่าก็จะมีการโปรยข้าวสารเพราะคุณสามีไม่บอกเลยนะคะ เขาไม่บอกดิฉันเลย พอออกมาปุ๊บดิฉันเจอข้าวสารเสกเข้าไปดิฉันรู้สึก ตกกระใจมากเลยนะคะทุกคนอ้อมรู้สึกตกใจมากเลยแบบว่า อะไรคืออะไร คือเมืองไทยโดนข้าวสารเสกเพราะว่าแกไล่ผีป่ะแกอะไรคืออะไรอะแต่งงานจดทะเบียนสมรสเสร็จดื่มแชมเปญเรียบร้อยเดินออกมาเจอข้าวสารเสกช็อกสิคะคุณเพราะว่าอันนี้ถือเป็น culture shock ของอ้อมนะคะมันสวนทางกับที่เมืองไทยมากๆแล้วก็พอโดนเข้าไปก็แบบว่า มารู้ทีหลังนะคะว่าอ๋อมันหมายถึงอะไร อันนี้ต้องโทษสามีนะคะที่ไม่บอก อ้อมก็เลยไม่มี moment enjoy ตรงนั้นเพราะว่าอ้อมตกใจ เข้าใจไหม อ้อมก็เลยไม่มี moment enjoy ข้าวสารเสก สามีไม่บอกแต่ถ้าสามีบอกตัวหนึ่งว่า baby ออกไปเนี่ยเขาจะโยนข้าวสารใส่เธอนะมันก็จะอาจจะไม่เซอร์ไพรส์ป่ะแต่ว่าเนาะไม่รู้แต่ถ้าเจอข้าวสารเสกก็อย่าตกใจนะคะให้ยิ้มใส่โปรยมาเลยค่ะดิฉันจะได้มีตัวเล็กเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะยิ้มรับยิ้มรับยิ้มรับความสุขยิ้มรับความมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีตัวเล็กเร็วๆประมาณนี้แหละและหลังจากนั้นเราก็เป็นสามีภรรยากันโดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทรัพย์สินเธอเป็นของฉันและทุกอย่างที่เป็นของเธอต่อไปนี้ก็จะเป็นของฉัน แต่มีบางคู่นะคะที่ก่อนแต่งงานเนี่ยเขาจะมีการทำจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเกี่ยวกับทรัพย์สินส่วนตัวให้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมีธุรกิจมีบ้านมีนู่นนี่นั่นเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะแล้วก็พอแต่งงานแล้วก็ไม่อยากให้ฝ่ายหญิงเนี่ยมามีส่วนร่วมส่วนแบ่งในทรัพย์สินตรงนี้ที่เขาหามานะคะจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าหลายๆประเทศหลายๆคู่ที่แต่งงานกันแบบสากลน่ะเขาก็ทำเรื่องพวกนี้นะคะอย่างคนรวยๆเนี่ยเขาก็จะทำเซ็นสัญญาต่อกันนะคะว่าทรัพย์สินส่วนตัวที่เขามีเนี่ยก็จะไม่เป็นทรัพย์สินสมรสนะอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นการรักษาสิทธิ์ของตัวเองของทั้งคู่นะคะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าชีวิตการแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้ชายเขาต้อง save ตัวเขาเองนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอ้อมรวยสามีรวยเราก็จะทำเหมือนกันนะคะแต่ว่ากลายเป็นว่า เขากับดิฉันก็ไม่มีอะไรทั้งคู่นะคะก็เลยไม่ได้เซ็นอะไรกันนะคะ มีแต่ตัวกับหัวใจ และมีสิ่งหนึ่งที่สามีเป็นคนพูดกับอ้อมเองว่าฉันเชื่อในตัวเธอว่าเธอจะอยู่กับฉันไปถึงอายุ 60-70 พุ่นด่ะ เพิ่น ปากบ้านหวานดอก นั่นแหละค่ะก็คือวิธีการเตรียมตัวทั้งหมดนะคะมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะวิธีในการแต่งงานก็แค่เอกสารคุณพร้อมแล้วก็ส่งไปแล้วก็เขาจะเป็นคนพิจารณาวันในการอนุญาตให้คุณแต่งงานเองนะคะแค่ทำตัวให้พร้อมแค่นั้นเองสาระก็ประมาณนี้นะคะวันนี้หลังจากที่แต่งงานเรียบร้อยก็สามารถที่จะเตรียมตัวยื่นขอใบอยู่ต่อได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าอ้อมก็ทำมาแล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเนี่ยก็ไปดูวิดีโอก่อนหน้าที่อ้อมมีนะคะ ทำยังไงให้ได้ใบอยู่นะคะก็ คือก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อ้อมอยากจะบอกนิดนึงนะคะว่าการที่เราคบกับฝอเนี่ยคนต่างชาติไม่ว่าจะชาติไหนนะคะ มีทั้งดีและไม่ดีนะคะทุกคน ก่อนที่จะตกลงปรงใจกับใครเนี่ยเช็คของเช็คผู้ชายเราให้ดีๆนะคะ เพราะว่าการได้สามีที่ดีเนี่ยยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะดูแลเราไปตลอด ไม่ว่าเราจะตกทุกข์ได้ยากแค่ไหนเขาก็จะไม่ทิ้งเราไปนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเช็คดีๆค่ะ แล้วก็อย่าไปหลอกลวงเขาเลยนะคะ น่าสงสารนะคะ บางคนก็ได้แต่งงานกับสาวดีใจได้เมียให้ทุกอย่างรัก แต่ว่าก็โดนปอกลอกก็มีเยอะนะคะ คนที่นี่เขาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ โดยเฉพาะสาวไทย สาวเอเชีย ถ้าคิดว่าแต่งงานกับเขาแล้วมาอยู่ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวค่อยหย่าหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย มาคุยกันได้นะคะ <laughs> มันมีหลายคนที่แต่งงานมาเพื่อ โอ๊ย ไม่พูดดีกว่า เนี่ยเหมือนมาเมาท์มอยให้เพื่อนฟังแล้วไม่พูดให้ฟังดีกว่าค่ะ ไม่ เราเจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ